ขับรถ <coughs> ผ่านมาครับ หน้าปากทางฝายบ้านปะคำ เห็นน้ำมันลดครับเลยแวะเข้ามาเบิง เห็นน้ำอยู่ข้างทางมันลดแวะเข้ามาเบิงกับน้ำก็เบาลงหลายเติบครับแต่ว่ายังแห้งอยู่ เดี๋ยวว่าสิลงเบ็ดถามเบิงจักบาทครับ ขันมีโตกะอาจสิได้เบิงครับ โอเคครับ น้ำลดลงหลายเติบแล้วครับ อ่าห้อยน้ำ สิลองลงเบ็ดถามเบิ่งครับนี่มองน้ำวนๆนี่ คือสิ ตะกัวลูกท่อกำปั้นพุ่นละยังสิอยู่ โอเคครับ ครับผม ตีเบ็ดลงไปแล้วนะครับ เนี่ยก็ สิงกระชากวิญญาณครับ รอเบิ่งครับ สิงกระชากวิญญาณ อ่าเดี๋ยวทะเลาะเบิ่งครับผม สิคือบ่ อ่ามีโตครับหน้า มีโตครับผม บ่ได้เอาอ้อยเอาหยังมาเลย มีแต่คันเบ็ดเห็นน้ำมันลดครับก็เลยเข้ามาเบิ่ง มีโตครับมีโต ทางหน้าเล่นบ่ได้เลยครับนี่ต้องมาเล่นเลาะๆทางหางพี่ โอเคครับสิงกระชากวิญญาณครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับ เชอรี่กระชากวิญญาณครับ ครับผม กลับมาลองเบิ่งน้ำเนาะครับเนาะ นี่ ผลงานครับ <laughs> เดี๋ยวจะปนหนึ่งนี่แหละ <laughs> ครับผม โอเคครับ บ่มีอ้อยบ่มีหยังสักอย่างนะครับนี่ มีขั้นเบ็ดติดรถมากับกระปุกเงีย เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วล่ะครับ มีธุระต้องไปเฮ็ดต่ออยู่บ้าน ไปบดเงียไว้ฐานหน้าอีกก่อน มาเฮ็ดงานเลยแวะมาเบิ่งน้ำครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆ เชอรี่กระชากวิญญาณครับบ่ผิดหวัง